สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ตั้มจะมารีวิว บุษราคัมด่างเหลืองนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นที่เพิ่งกางใบใหม่มาเล็กๆนะคะ ดูนะคะ ความเล็กของเขาก็คือ ลายเขาเนี่ยจัดมากเล็กกว่านิ้วชี้ตั้มอีกนะคะ เนี่ยค่ะ นิ้วชี้ตั้มนะคะ นิ้วโป้ตั้มนะคะ เอ่อเขาเนี่ยให้ให้รู้ว่าถ้าเราต้องเลี้ยงไม้ด่างแล้วก็เป็นเล็กๆเนี่ย เนื่องจากต้นเนี่ยก็คือ ชิ้นตาเขาเนี่ยตุยนะคะ ก็คือเน่า แต่ว่าตั้มเห็นว่ามีชิ้นตา เขายังเหลืออยู่ ปริมาณที่น้อยมากเลยนะคะ แต่ว่าก็เลยเก็บเขาไว้เพราะรู้ว่ามาจากแม่ชิ้นตาด่างนะคะ เป็นด่างสวยเลยแหละ ก็ดูลูกเขาออกมาก็ยังสวย ก็เลยเอาเขามาชำแยกไว้จากในสวนต้นไม้นะคะ ตั้มก็จะมาใส่ เม็ดหิน ดินเผานะคะเนี่ยค่ะ เป็นเม็ดเล็กๆ หาซื้อได้ตามวัสดุปลูกทั่วไปนะคะ เม็ดดินเผาไซส์เล็กนะคะ สีสันน่ารักน่ารักนะคะ แล้วตั้มก็มาผสมใส่กับเพอร์ไลท์ แล้วก็ใส่น้ำลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ชำเขาไว้อยู่ในนี้นะคะ ในแก้ว แล้วก็เอ่อรอเขาโตขึ้นมานะคะ ทีนี้ เนื่องจากว่าเขาเน่าเนี่ย แล้วก็มีชิ้นตาที่ยังหลงเหลือเล็กๆเนี่ย ตั้มก็ยังเสียดายนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าเราอย่าทิ้งเขาไปหมด ถ้าเกิดค่ะ เขาไม่เปื่อยเลยเนี่ย เขาสามารถที่จะกลับมานะคะ เป็นต้นไม้แบบสวยๆให้เพื่อนๆได้นะคะ เอาใจคนที่เขาชอบเลี้ยงนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาเขาเนี่ย ก็คือทำแบบตั้มก็ได้ค่ะ วัสดุปลูกสะอาด แล้วก็ใส่แก้วใสๆซิลิโคนแบบนี้นะคะ เป็นกระถางไม้เล็กไซส์น่าจะสามนิ้วนะคะ ทีนี้ตั้มเลี้ยงเนี่ยตั้มใส่ยังไงกว่าจะกางใบนะคะ นี่ค่ะตั้มก็จะเอาเขาใส่เข้าไปในแก้วนี้นะคะ นี่ตั้มจะวางไว้บนโต๊ะดูเขาทุกวันนะคะ นี่ตั้มก็จะใส่เข้าไปในแก้ว อีกทีหนึ่งนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็เป็นแก้วน้ำทั่วไปนะคะเพื่อนๆ แล้วตั้มก็ใส่ฝาครอบนะคะ ครอบลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ปิดให้สนิทนะคะ ปิดให้สนิทเนี่ย ก็ดูวางไว้บนโต๊ะอย่างนี้เขาเลยนะคะ ความชื้นเขาก็จะอยู่ในแก้วในกล่องนะคะ แล้วก็อยู่ในกระถางต้นเขา คราวนี้น้องเขาก็ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วนะคะ ตามเห็นว่าเออใบเขาเริ่มโตแล้ว แล้วก็มีใบเลี้ยง มีใบเลี้ยงก็คือใบเล็กใบนี้ แล้วก็ใบที่ออกลาย เนื่องจากเขาสวยมากนะคะ เดี๋ยวต้องมาออกมาก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆรู้ว่าเออเลี้ยงเล็กๆเนี่ยก็คือใส่แบบนี้ไว้นะคะ เป็นชิ้นตา หนึ่งนะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไปในแก้ว นี่ค่ะ ปิดไว้ น้องก็ใช้เวลาก็เกือบสองอาทิตย์นะคะ เกือบสามอาทิตย์เลยแหละ ไม่ใช่สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ เพราะว่าเนื่องจากว่า ชิ้นตาเนี่ยเขาตุยมากนะคะ ก็คือเปื่อยเหลือครึ่งหนึ่งเล็กๆเท่ากับเอ่อ นิ้วก้อยอะฮะ แต่ว่าเขาก็ ตาเขายังเหลือดีอยู่ คราวนี้น้องเขาก็ ให้ลายออกมาที่แจ่มแล้วก็สวยด้วยเลยนะคะ เพื่อนๆ เนี่ย วัสดุปลูกเนี่ยก็ง่ายๆนะคะ เพอร์ไลท์กับหิน เอ่อ เมล็ดดินเผานะคะ ต้องใส่แบบนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นชิ้นตาที่แม่เขาด่างมากนะคะ ที่ตั้มเคยแบ่งขายไปแล้ว แต่ว่าชิ้นตาเนี่ยเขา ไม่ค่อยโตเหมือนเพื่อนๆเขาอะค่ะ แต่ตั้มก็ยังเสียดายแล้วก็เลี้ยงไว้ น้องก็โตขึ้นมาและเป็นลายด่างสวย ยังไงเดี๋ยวตั้มจะอัปเดตต้นเนี้ยให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะ แต่สำหรับคนที่ชิ้นตาใกล้ตายหรือเน่าเนี่ยล้างทำความสะอาดเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่วัสดุปลูกง่ายๆแบบนี้ค่ะ แล้วเอาใส่เข้าไปในแก้วอย่างที่ตั้มทำให้ดูแบบเมื่อกี้นะคะ เลี้ยงจนกว่าเขาจะโตนั่งดูเขาทุกวันก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ใส่ไปทั้งแก้วแล้วก็ปิดฝาครอบไว้นะคะ อันนี้ตั้มก็ปิดไว้เพราะว่าเนื่องจากตรงนี้รูมันเป็นทะลุตั้มก็เอาสกอตเทปปิดแน่น แล้วก็กดให้ให้ฝาครอบปิดแน่นก็ไม่ต้องเปิดบ่อยนะคะเพื่อนๆ สังเกตว่าถ้าน้ำเขาพร่องเมื่อไหร่เนี่ยเราค่อยเติมก็ได้นะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ตั้มก็จะลาไปก่อนเนาะสำหรับบุษราคัมด่างเหลืองต้นเล็กๆนะคะ ช่วยชีวิตเขากลับขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าราคาไม้เนี่ยค่อนข้างแพงนะคะ แพงกว่าพวกกระถางสามกระถางร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม้พวกนี้ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเขาถนอมแล้วก็ให้เขาฟื้นขึ้นมานะเขาก็มีมูลค่ามีราคาได้นะคะ อย่าเพิ่งถอดใจหรือท้อใจนะคะสำหรับเจอต้นไม้ที่แบบ ตุยมานะคะ ถ้ายังเป็นต้น เนี่ยตุยก็ยังมีความโตแทงหล่อแทงยอดได้นะคะ เพื่อนๆของตั้มเนี่ยเหลือชิ้นตาแบบนิดเดียวเองนะคะน้องก็ยังฟื้นขึ้นมาได้นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็คืออยากเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลี้ยงบุษราคัมด่างเหลืองหรือว่าด่างอะไรก็แล้วแต่ที่ตุยเนี่ยก็สามารถ เลี้ยงฟื้นคืนชีพแบบตั้มได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องก็โตขึ้นมาขอให้เขาเหลือชิ้นตาเขานิดนึงก็ยังดีนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ตั้มก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่กด ติดตามนะคะ ช่วยกดถูกใจด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีนะคะ